สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเนื้อหานี้นะคะ จะอยู่ในสาระที่เท่าไหร่นะคะ เนื้อหานี้นะคะจะอยู่ในสาระที่ 1 จำนวนและพีชคณิตนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ค 1.1 เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการนะคะ และนำไปใช้ ตัวชี้วัดค่ะ ค 1.1 ป 4/10 หาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หาร ระคนของจำนวนนับและ 0 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเนื้อหาบทเรียนนี้นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ในเนื้อหานี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 นะคะ ซึ่งในเนื้อหานี้จะประกอบไปด้วย 3 เนื้อหาย่อยนะคะ มาดูกันที่เนื้อหาย่อยที่ 1 นะคะ เนื้อหาที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะคะ ต่อไปเนื้อหาที่ 2 จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ และเนื้อหาสุดท้ายค่ะ เนื้อหาที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบที่มีและไม่มีวงเล็บนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาของบทเรียนนี้ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มเรียนกันที่เนื้อหาแรกค่ะ เนื้อหาที่ 1 ไปดูกันเลย เนื้อหาที่ 1 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บ เราไปเริ่มดูเนื้อหากันเลยนะคะ ครูจะให้นักเรียนพิจารณาการหาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 47,440 บวก 15,260 วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็บวกด้วยวงเล็บเปิด 100 คูณ 70 วงเล็บปิดนะคะ วิธีการทำนะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำในวงเล็บก่อนนะคะ โดยเริ่มที่วงเล็บแรกค่ะ ที่เป็นกรอบสีเหลืองที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะ โดยให้นักเรียนนะคะนำ 47,440 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็บวกด้วย 15,260 ที่เป็นตัวบวกนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มบวกกันเลย 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 4 บวก 6 ได้ 10 ก็จะใส่ 0 ทด 1 นะคะ 7 บวก 2 ได้ 9 นะคะ ทด 1 เป็น 10 ก็จะใส่ 0 ทดไว้ 1 0 บวก 5 ได้ 5 นะคะ ทด 1 เป็น 6 4 บวก 1 ได้ 5 นะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ในวงเล็บแรกนะคะ เราจะตอบที่ 56,000 นั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันที่วงเล็บที่ 2 นะคะ ก็คือ 100 คูณ 70 ในกรอบสีชมพูอันนั้นนั่นเอง ให้ 100 นะคะ เป็นตัวตั้งและ 70 เป็นตัวคูณนะคะ การคูณให้คูณทีละหลักนะคะ โดยเริ่มที่หลักแรกคือ 0 ก่อน 0 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 0 คูณ 0 ได้ 0 และ 0 คูณ 1 ได้ 0 นะคะ ต่อไปจะเป็นที่เราจะมาเริ่มกันที่ 7 นะคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 7 คูณ 0 ได้ 0 และ 7 คูณ 1 ได้ 7 นะคะ เมื่อเราคูณเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้นำผลลัพธ์มาบวกกัน เมื่อบวกกันแล้วใช่ไหมคะ จะได้ 7,000 ทีนี้เราได้คำตอบของทั้งสองวงเล็บแล้ว เราจะนำคำตอบของทั้งสองวงเล็บนั้นมาบวกกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปบวกกันเลยนะคะ ในวงเล็บแรกนะคะที่เราบวกกันเมื่อกี้นะคะ เราได้คำตอบก็คือ 56,000 ส่วนวงเล็บที่ 2 ที่เราคูณกันนะคะ เราคูณกันได้ 7,000 เดี๋ยวเราจะนำ 56,000 ไปบวกกับ 7,000 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งบวกกันเลย วิธีทำนะคะนำ 56,000 เป็นตัวตั้ง แล้วก็บวกด้วย 7,000 ที่เป็นตัวบวกนะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 0 บวก 0 ได้ 0 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 6 บวก 7 ได้ 13 เราก็จะใส่ 3 ทดไว้ 1 นะคะ 5 ทด 1 กลายเป็น 6 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จะตอบก็คือ 63,000 ข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 63,000 นั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนนะคะ ในการคำนวณโจทย์ปัญหาระคนแบบมีวงเล็บนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นลำดับการคำนวณนะคะ เราจะมาเรียนรู้ลำดับการคำนวณ ในเนื้อหาการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ก็คือ ถ้ามีวงเล็บนะคะ ให้คำนวณในวงเล็บก่อน แค่นี้เอง ถ้าเราเจอโจทย์ปัญหาที่มีวงเล็บใช่ไหมคะ ให้หนูคำนวณในวงเล็บก่อน เป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาในเนื้อหาที่ 1 นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันในเนื้อหาที่ 2 นะคะ เนื้อหาที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในเรื่องนี้กันนะคะ ให้นักเรียนนะคะพิจารณาการหาผลลัพธ์ของ 25,120 บวก 1,250 คูณ 25 นะคะ ส่วนขั้นตอนการทำนะคะ เดี๋ยวครูจะแนะนำให้นักเรียนทำที่ 1,250 นะคะ ให้นำไปคูณกับ 25 ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งคูณกันเลย 1,250 เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วย 25 ที่เป็นตัวคูณนะคะ เราจะคูณกันทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจาก 5 ก่อนค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 5 คูณ 5 ได้ 25 ใส่ 5 ทด 2 5 คูณ 2 เป็น 10 ทด 2 เป็น 12 นะคะ ก็จะใส่ 2 ทดไว้ 1 5 1 5 ทด 1 เป็น 6 นะคะ ต่อไปเราจะมาคูณที่นำ2นะคะไปคูณ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 5 ได้ 10 นะคะ ก็ใส่ 0 ทดไว้ 1 2 คูณ 2 ได้ 4 ทด 1 เป็น 5 และ 2 คูณ 1 ได้ 2 นะคะ เมื่อเราคูณเสร็จแล้วนำมาบวกกัน นะคะ อันนี้ไม่มีตัวบวกนะคะ ดึงลงมา 5 บวก 0 ได้ 5 นะคะ 2 บวก 0 ได้ 2 6 บวก 5 ได้ 11 ก็คือ 1 ทด 1 2 ทด 1 เป็น 3 นะคะ เราคูณกันแล้วเราได้ผลลัพธ์มีค่าเท่ากับ 31,250 นะคะ เราจะนำ 31,250 อันนี้ไปบวกกับ 25,120 นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา เริ่มบวกกันเลยค่ะ 25,120 นะคะ เป็นตัวตั้ง บวกด้วย 31,250 เป็นตัวบวกนะคะ เราจะมาเริ่มบวกกันเลย 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 2 บวก 5 ได้ 7 1 บวก 2 ได้ 3 5 บวก 1 ได้ 6 และ 2 บวก 3 ได้ 5 นะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จะมีผลลัพธ์เท่ากับ 56,370 นั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูจะอธิบายเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนในการคำนวณโจทย์ที่ไม่มีวงเล็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลำดับการคำนวณนะคะในเรื่องการบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บนะคะ ก็จะมีลำดับขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นที่1นะคะให้คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ ขั้นที่2นะคะให้บวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็จะมีลำดับขั้นตอนในการคำนวณดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเนื้อหาสุดท้ายนะคะ คือเนื้อหาที่ 3เนื้อหาที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารระคนแบบที่มีและไม่มีวงเล็บนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาสุดท้ายของบทเรียนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันเลย ให้นักเรียนนะคะพิจารณาการหาผลลัพธ์ของ 97,583 ลบวงเล็บเปิด 565 คูณ 20 วงเล็บปิด แล้วก็หารด้วย 100 นะคะ วิธีในการทำนะคะ ให้นักเรียน ดูวิธีการทำดังนี้นะคะ โดยขั้นแรกค่ะให้คูณในวงเล็บก่อนนะคะ คือทำในวงเล็บก่อนนะคะ เมื่อเราคูณในวงเล็บ หรือว่าทำในวงเล็บแล้วนะคะ ได้ผลลัพธ์ออกมา จากนั้นให้นักเรียนนำผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ ไปหาร 100 เมื่อเราหาร 100 เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำ 97,583 มาลบกับผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์หรือคำตอบของโจทย์ข้อนี้นั่นเอง อันนี้เป็นสเต็ปขั้นตอนในการทำโจทย์ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันทีละขั้นตอนเลยค่ะ ขั้นที่1นะคะทำในวงเล็บก่อนนะคะ 565 คูณ 20 นะคะ จากที่เราทำกันมาแล้ว 0 นะคะ คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ จะไปเป็น 2 ค่ะ 2 คูณ 5 ได้ 10 ใส่ ทด 1 นะคะ2คูณ6ได้ 12ทด1เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 นะคะ5คูณ2ได้ 10ทด1เป็น 11 นำ2จำนวนนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะได้ อันนี้มีดึงลงมานะคะ0บวก0ได้ 0 0บวก3ได้ 3 นะคะ แล้วก็ดึงลงมา เมื่อคูณกันแล้วใช่ไหมคะ เราจะได้คำตอบก็คือ 11,300 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำอันนี้ไปหารกับ 100 นะคะ เราก็จะตั้งหารยาวเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ 100คูณ1ได้ 100 นะคะ ลบกันแล้วเหลือ 13 นะคะ ดึง 0 ลงมา แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ 100คูณ1ได้ 100 นะคะ แล้วก็ลบกันก็จะได้ 30 ดึง 3 ลงมาเป็น 300 นะคะ 100คูณ3ได้ 300 ค่ะ ลบกันเหลือ 0 นะคะ ดังนั้นข้อนี้ เมื่อนำผลลัพธ์ในวงเล็บมาหาร 100 แล้วเราจะได้คำตอบก็คือ 113 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะนำ 113 ตรงนี้นะคะ ไปลบกับ 97,583 ก็คือให้นำ 97,583 ลบด้วย 113 แบบนี้นะคะเราก็จะได้คำตอบแล้ว เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลย เราก็นำ 97,583 เป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วย 113 นะคะ แล้วก็ลบกัน 3 ลบ 3 ได้ 0 นะคะ 8 ลบ 1 ได้ 7 5 ลบ 1 ได้ 4 นะคะ อันนี้ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมา ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 97,470 นั่นเอง เดี๋ยวต่อไปนะคะ ครูก็จะอธิบายเกี่ยวกับลำดับขั้นตอนในการคำนวณนะคะ ลำดับขั้นตอนในการคำนวณนะคะ ในเนื้อหาการบวกลบคูณหารระคนแบบที่มีและไม่มีวงเล็บนะคะ ขั้นที่1นะคะ ให้คำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่2ก็คือคูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ และขั้นที่3ก็คือบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา นะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับขั้นตอนในการทำนะคะ วันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้ทั้ง 3 เนื้อหาย่อยแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ